ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็นวันแรกนะครับ วันแรกของน้องๆรอสิบหกพันสองที่เริ่มการฝึก เราก็จะทำการฝึกบุคคลท่าเบื้องต้น แล้วก็การปฐมพยาบาลนะครับ ช่วงบ่ายจะเป็นการพักฉีดวัคซีน วันนี้เราฝึกอะไรบ้างนะครับ เราจะไปดูกันนะครับ เราจะแบ่งเป็นสามกลุ่มนะครับสามกลุ่มไปดูกันครับ กลุ่มแรกคือกลุ่มที่แข็งแรงนะครับ คือกลุ่มที่ไม่มีสีนะครับ เราจะดูแถบสัญลักษณ์ริบบิ้นนะครับ ที่ที่ที่ติดตรงแขนนะครับ ถ้าถ้าน้องพลทหารใหม่เนี่ยไม่มีสีติดริบบิ้นแสดงว่าเป็นกลุ่มที่แข็งแรง กลุ่มแข็งแรงหมายความว่า วัดจากค่า บี เอ็ม ไอ วัดจากการสอบถามประวัติการใช้ยาเสพติดนะครับ ถ้าเมื่อไม่มีประวัติเกี่ยวกับ บี เอ็ม ไอ ปกตินะครับ มีผลการทดสอบร่างกายที่ดีนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มที่แข็งแรง เราก็จะฝึกเวลาตามสีธงนะครับ ตามสีธงตรงตรงนั้นครับ หันไปดูธงนั้นนะครับ นี่ก็จะเป็นกลุ่มแข็งแรงนะครับ ก็จะพักช้าสุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มต่อไปนะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มที่สองหรือที่ว่ากลุ่มสีเหลืองไปดูกัน สำหรับกลุ่มสีเหลืองก็จะเป็นกลุ่มที่ที่คัด บี เอ็ม ไอ มากกว่า ยี่สิบแปด นะครับ คือน้ำหนัก บี เอ็ม ไอ มากกว่า ยี่สิบแปด แต่ไม่ถึง สามสิบ นะครับ เป็นระยะท้วมนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ดื่มสุราดื่มอะไรเราก็จะติดสารสีเหลืองไว้ สาม วันก่อนที่เข้ามาเป็นทหาร เดี๋ยวเราไปดูวิธีการฝึกจากครูนะครับครูเปิ้ลครับ
ครับผม ครับก็ตัวนี้เป็นกลุ่มจำแนก ริบบิ้นเหลืองนะครับริบบิ้นเหลืองซึ่งรับนโยบายจากผู้บัญชานะครับ
สะบัดหน้าไปฝั่งขวาสะบัดหน้าไปฝั่งขวา
ก็จะเพิ่มเวลาพักให้อีก ยี่สิบ นาทีนะครับ ยี่สิบ นาทีจากเดิมจากกลุ่มปกติจะพัก สิบห้า นะครับ กลุ่มสีเหลืองวันนี้ก็จะทำการฝึก
แล้วทวนอีกหนึ่งรอบนะครับถ้า
เพิ่ม เพิ่มการพักเข้าไปอีกนะครับ ตามนโยบายเพราะว่าน้องเพิ่ง
ที่
กักพักตัวแล้วก็มาตามสภาวะของ
ถ้าตรงดีๆถ้าตรงดีครูสอนให้
น้องทหารใหม่นะครับ จากเบานะครับให้น้องได้ได้มีการ
ตรง นิ้วทั้งห้าเรียงชิดติดกันเสร็จแล้วเอาไปแนบ
รีแลกซ์นะครับพักพักตามตามอัธยาศัยนะครับ
แนบตรงขานะครับ
ดูกันครับ
เสร็จ
อันนี้คือ
ยก
ริบบิ้นสีเหลืองครับ
บิด บิดมือบิดมือไปข้างหน้าเล็กน้อยแล้วก็ดึงขึ้น เล็กน้อย ดึงข้อศอกขึ้นเล็กน้อยนะครับ
ครับ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายนะครับ ที่เราคัดแยกกลุ่มก็คือจะเป็นกลุ่มสีแดงนะครับ กลุ่มเฝ้าระวังพิเศษสูงนะครับ กลุ่มนี้นะครับ กลุ่มนี้ในช่วงแรกนะครับ เราจะและยังไม่ให้ฝึกนะครับ เราจะเริ่มไม่ฝึกประมาณสัปดาห์ที่สองนะครับ โดยช่วงแรกจะเป็นการ ดูเพื่อนนะครับ ดูเพื่อน แล้วก็อาจจะฝึกบ้างในในวิชา สื่อสารหรือว่ายุทธวิธีนะครับ หรือถ้าบุคคลท่าเบื้องต้นที่ไม่ได้เคลื่อนที่เยอะนะครับ เราจะเพิ่มเวลาการฝึกให้ จากเดิมนะครับ นะครับ เช่นธงสีเหลืองฝึก สี่สิบห้า พัก สิบห้า เราก็จะเพิ่มให้พักสามเพิ่มอีก สามสิบนาทีเป็นพัก สี่สิบห้า นะครับ เพื่อให้กลุ่มนี้ค่อยพัฒนานะครับ จากง่ายไปหายากนี่ครับ กลุ่มสีแดงนะครับ เราจะทำการติดริบบิ้นเดือริบบิ้นแดง เพราะว่าทำไมติดริบบิ้นแดงครับ
ค่า บี เอ็ม ไอ เกินครับ
ค่า บี เอ็ม ไอ เกินนะครับ ค่า บี เอ็ม ไอ เกิน ซึ่งมีผล ซึ่งมีเกณฑ์เสี่ยงต่อการเกิดโรคลมร้อน ได้รับบาดเจ็บโรคลมร้อน เราก็เลย
หกนาทีแล้วครับ
หกนาทีแล้วนะครับ ก็จะพักเร็วกว่ากลุ่มปกตินะครับ เพราะว่าเพื่อเป็นการดูแลนะครับ เป็นการดูแลแล้วก็พัฒนาตามสภาพร่างกายของ น้องทหารใหม่ตามกลุ่มของตัวเองครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็สวัสดีครับ
ให้ปฏิบัติในท่า
อ้าวตะโกนเรียก ใครมีคนตะโกนบอกมีคนเป็นลม
มีคนเป็นลม
ลม
ช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนเป็นลม ช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนเป็นลม ช่วยด้วยมีคนเป็นลม
อ้าวปฏิบัติให้เร็วเลยปฏิบัติให้เร็ว
พี่
รอบยังไม่แข็งแรง ไม่ต้องก้มไปดู
อ้าวให้หนึ่งเป้าเป้มา
แล้วนิ่ง
ไปเป้าเป้มา
หันไป
ทีนี้
เร็วๆทำให้เร็วเลยทำให้เร็วเลยทำให้เร็ว เอามากล้อง เคลื่อนย้ายผู้ป่วยเข้าที่ร่ม
ขอดูท่าพัก ให้นับด้วย
ตั้ง